สบายดีทุกคน มื้อนี้จอยก็สิมาตอบคอมเมนต์ตอบคำถามที่หลายหลายคนเลยแหละ ถามจอยว่าอันดอกปีบอยู่บ้านจอยที่จอยเอาลงให้เบิ่งนี่มันแม่นดอกจานบ่บ่แม่นดอกจานบ้านข่อยบ่ว่าซั่นมื้อนี้ข่อยสิให้เบิ่งว่ามันแม่นดอกจานแท้บ่ตามที่ข่อยเบิ่งดอกจานอยู่ในอัน ติ๊กต็อก ข่อยค้นหาเบิ่งให้ดอกจานมันสิบ่เป็นแบบนี้ อันนี้อยู่บ้านข่อยเป็นดอกปีบนี่เบิ่งอะข่อยสิเบิ่งแบบไกลๆเอาเบิ่งอะมันดอกเต็มเลย มันคือว่าเป็นจังซี่วะมันบ่แจ้ง <laughs> ข่อยถอยหลังไปเรื่อยๆ ข่อยสิหามุมที่มันงามให้เบิ่งนี่ มันลึบอันต้นไม้สีเขียวแล้วมันจะเห็นงามทุกคนนี่ กินได้เด้อดอกไม้นี่นะอันนี้คือบ้านเฮาดอกปีบกินแล้วโคตรแซ่บเลยทุกคนเอาไปต้มแล้วก็ล้างน้ำเราต้องไปต้มแล้วก็ล้างน้ำนิดนึงล้างน้ำให้มันบ่ให้บ่ให้มันขมเด้จอยสิพาไปเบิ่งไกลๆว่ามันแม่นดอกจานแบบบ้านพวกเจ้าบ่แต่ว่าตามที่ข่อยเบิ่งนี่แล้วมันบ่แม่นดอกจานสิเป็นอีกแบบนึงแต่สีมันจะคือคล้ายๆกันอยู่สีมันแต่ว่าดอกมันสิบ่คือกันนี่อันเดียวดอกมันจะเป็นจังซี่ทุกคน นี่ เบิ่งจอยสิมาเฮ็ดอันเก็บเฮ็ดแนวกินให้ทุกคนเบิ่งก่อน เห็นไหม ดอกสิเป็นจังซี่เด้ออันนี้นะ อันนี้คือดอกปีบ ที่บ้านข่อยเอิ้นดอกปีบ นี่เมื่อวานอันนี้เมื่อวานเขาหักหงามันลงพอเขาเอาไปกิน <laughs> นี่อันนี้ดอกมันจุ่มก็สิเป็นแบบนี้ เขาหักลงมั้งไหมเสียดายว่าเขาคือมาหักลงว่ะ มาทางเทิงนี่สิเป็นพัวเป็นพัวโอ้ยข่อยสิเอาจังไดข่อยสิเอาอันอยู่ทางเทิงให้พวกเจ้าเบิ่งข่อยสิเอาจังได <laughs> ข่อยสิแม่นเอากัน เอ้ามีแต่มดสมโคตรหลายมดแดงอ่ะ อุ้ยคือเอาบ่ได้วะ <sighs> อุ้ย อุ้ย อุ้ยมันตกแบบบ่เป็นผัวตั้งแต่เป็นผัวให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่ข่อยได้แล้ว ข่อยใส่เบิ่งเด้อ ว่าแม่นดอกจานคือบ้านพวกข่อยพวกเจ้าบ่ <laughs> บ้านข่อยบ่มีเด้อดอกจานมีแต่ดอกปีบนี่ล่ะนี่ เป็นจังซี่เด้ นี่ กินมาคุณทุกคนเอาไปทอดน้ำมันกินเลยคือโคตรแซ่บไปซุปแล้วก็ทอดน้ำมันอีกเทื่อหนึ่งแซ่บแซ่บนี่ มันดอกมันก็สิมีน้ำหวานให้เฮากินได้อยู่ทางในมัน มองตะเพิงตอมเต็มไปหมดเลยจนยินแต่เสียงตะเพิงบิน <sighs> อันนี้กกน้อยหน่อยแต่ว่าดอกโคตรหลาย ดู มีบ่มีก็คอมเมนต์บอกกันได้ทุกคนว่าแม่นแนวเดียวกันหรือว่าบ่แม่นก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อแต่สำหรับข่อยข่อยคิดว่ามันน่าจะบ่แม่น เพราะว่าบ้านข่อยมันบ่มีดอกจานมีแต่ดอกปีบนี่แหละ <laughs> เบิ่งไกลๆอีกเทื่อหนึ่ง เออเอาทุกคนไหมบ่แม่นนี่มีแต่นี่เด้อแลไอ้พุ่นก็เห็นไอ้พุ่นก็มีคือกันเดี๋ยวสิหย่อเข้าไป ซูมเข้าไปนี่ อันดอกสีแดงหั่นอันนั้นต้นใหญ่ใหญ่เด้นั่นอยู่บ้านเก่าของเฮาบ้านเฮาแต่ก่อนจะอยู่นั่นบ้านเก่า นี่อันนั้นสีแดงหั่นมาทุกคน หุย <laughs> แล้วก็อยู่อันนาน พี่น้องมาทางเหนือทางนี้ก็มีคือกัน อยู่เหนือหั้นก็มีต้นหนึ่งโคตรใหญ่ แล้วก็เป็นบ่อนที่จ่อยเที่ยวมาเก็บตลอดบ่อนนั้น อันนี้เป็นแบบนี้ ส่วน แล้วก็สิมีดอกทองแหน่ ดอกทองก็เป็นสีแดง ดอกจานบ้านพวกเจ้าหั้นคือดอกทองบ้านข่อยนี่ ดอกสีแดงหั้นนี่ แต่ว่าอันนี้หากสีแดง อันนั้นน่ะ อยู่ในห้วย แต่ดอกปีบนี่มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย นี่ เห็นไหม เต็ม โคตรงาม